Network on Tour จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจากภาคเหนือ คราวนี้เราลงใต้ไปที่จังหวัดชุมพร สถานที่คือ ศูนย์การค้าโอเชียนชุมพร จังหวัดชุมพร 10 โมงเช้าเราเริ่มสนุกกัน บรรยากาศในงานพร้อมกับดีเจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กดีเจแอนนี่ดีเจกระต่ายดีเจเต้ดีเจเอดีเจนองและดีเจแบงค์ ส่วนคอนเสิร์ตฟรีบนเวทีก็สนุกสนานกันเต็มที่กับเอนภศร
ต้องเจ็บกับคำว่ารอ ที่ได้แต่ร้องขอความรักต่อจากมือของใคร
เต้วัชสันต์
คนจนคนเจียมเสงี่ยมใจตัวกลัวนัก กลัวว่ารักและเขาไม่รัก จะช้ำสักอีกเพียงไหน
เฟียสสิริวุฒ
จะไม่รักกันนั้นจะท่องคาถามนต์สาลิกาลิ้นทองมาใจคาถาคุณเพนมาจะสะกดใจของเธอ
ออฟดอกฟ้า
ชอบมาได้แล้วบ้าวเฮ้อแบบรือก็แล่งกันมั่งรักมาได้แล้วบ้าวเฮ้อไม่กี่ฮอกแรงจริงจัง วันจะคืนเลยบ้าวเฮ้อไม่รู้มีใครหรือยัง
โฟกัสกิติคุณ
สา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  สาความคิดหอเสียหายแน่ สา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  สาเข้าว่าหักเสียหายโล
ปานปานชีวา
จูบนิดจูบใจเบาๆสั่นเหมือนพี่เขาต้องถอนใจลึกๆถอนใจลึกๆ
และบาวี
เลิกกันมาเป็นแฟน ในอาในที่สัญญาว่ารักกัน จากฉันมาควงแขนเดินและแทนพลางพลางหมดสัญญาจางทิ้งไออ่างวางแกโลกจางหัวใจ
สนุกสนานชื่นมื่นเต็มอิ่มกับ Network on Tour จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสุดจริงร่อยแรง Network on Tour สนุกชัวร์สนุกจริงและสนุกฟรีขอขอบคุณเส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทยเส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนซาร่าตัวยามาลิงคลอดสหรัฐอเมริกาปวดหัวเป็นไข้ซาร่ากาแฟโกลโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกลโบริสดชื่นไปกับคุณยาหอมเทพจิตรา5ม้าอมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจชื่นใจหาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทยฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพและศูนย์การค้าโอเชียนชุมพรจังหวัดชุมพรครั้งต่อไป Network on Tour จะ on tour ที่ไหนอย่างไรโปรดติดตามที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพ FM 98.5 MHz และเครือข่ายทั่วประเทศพร้อมช่องทางโซเชียลของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกช่องทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนเครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศ